สวัสดีวันที่สิบแปด สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ วันนี้แม่ไป่ได้ปุ๋ย ได้ปุ๋ยพิเศษมา นี่ค่ะ ปุ๋ยพิเศษ จะมาใส่ต้นไม้ จะมาใส่ต้นไม้คือมะเฟืองแห้งค่ะ มะเฟืองแห้งมั่ง สด สดมั่ง อยู่ใต้ต้นเขานั่นแหละ แล้วก็ใบค่ะ ทั้งใบแห้ง ทั้งลูกแห้ง ลูกสด จะเอามาบำรุงต้นไม้ บำรุงต้นไม้เลยนะทีนี้ เมื่อมีเห็นมันเยอะที่หลังบ้านก็เลยเอามาใส่ ขอข้างบ้าน ขอหลังบ้านเขา ไม่ได้ถ่ายทอดอะไรให้ เอฟ ซี ดูสองวันละ ทำงานก่อสร้างค่ะ สาบ สาบปูนที่หลังบ้าน สาบกำแพง ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูเลยสองวันสามวัน วันนี้ก็เลยเอามะเฟืองแห้งมาใส่ ยัดให้เต็มกระถางเลยค่ะ แต่ละกระถาง เวลาเรารดน้ำมันก็ชุ่มฉ่ำแล้วมันก็เน่าเปื่อยลง กลายเป็นดินมันก็สวยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็แคะแล้ว ใส่เลยค่ะ ใส่เลย มะเฟืองใส่ให้ เยอะแยะเลย หลายชุดแล้ว จะเป็นตลอดปีมะเฟืองต้นนั้นน่ะ เนี่ย เอามาใส่ทำปุ๋ยซะเลย ได้มาครึ่งกระสอบ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยมะเฟืองมันมีรสเปรี้ยว มีรสเปรี้ยวเดี๋ยวเขาก็สีแดงชมพูขึ้นมา เนี่ยบอนสี แตกหนอ เนี่ย ใส่ให้หมดทุก ใส่หมดทุกต้นไม้เลย มีเยอะแยะ ถ้ามันสวยนะ จะใส่ตลอด จะลืมใบมะขามเลย ลองพิสูจน์ดูนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี บอนหน้านี้ยังไงก็สวยเนาะ ไม่ได้บำรุงก็สวย เพราะว่าหน้าหนาวย่างเข้าหน้าร้อน เขาก็สวยแล้ว นี่ใส่ไปเลย ได้ปุ๋ยพิเศษมาแล้ว ถ้าเขาสวยก็จะเอามาใส่ประจำเลยนะ ขอเขาไว้แล้ว ถ้าสวยตลอดก็จะไปเอาตลอด ลองดูก่อน รับรองว่าสวยแน่นอน มีทั้งใบมีทั้งลูก มีทั้งลูกแห้ง มีทั้งลูกสด ไม่สวยให้รู้ไปสิคะ ต้องสวยแน่นอน ไม่ต้องเปลืองมะนาวแล้วทีนี้ แต่ว่ามะนาวก็ไม่ได้ค่อยใส่หรอกปีละครั้ง แล้วแต่ แล้วแต่บรรยากาศว่าง นี่ค่ะ นี่คือลูกแห้งเขา มันแห้งมันเน่าแล้วนะ เน่าแล้วมันก็แห้งอยู่ใต้ต้นเขาน่ะ ก็เอามาเป็นปุ๋ยได้ ใส่ในกระถางไปเลย หน้างัวแดงนี่ก็สวยนะ ไม่ได้ดูแลอะไรเขาก็สวย ถ้าเขาจะสวยนะ เพราะว่าหน้าวัวแดงมันรักษาง่าย ดูแลง่าย ไม่ดูแลเขาก็สวยขึ้นมา ขอให้เขาได้ดินได้น้ำใส่หมดทั้งต้นเสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์นี่ก็รักษายังไงก็สวย ทำยังไงก็สวย เสน่ห์จันทร์ จนดินไม่มีแล้ว เห็นว่าเขาสวยก็ปล่อยปละละเลย ไม่เหลียวแล อันไหนสวยก็ปล่อยไว้ รดแต่น้ำอย่างเดียว เพื่อนๆค่ะว่าบางคนนะ ไม่รู้ว่าปลูกไว้ทำไมค่ะว่า <laughs> แม่ไป่ชอบปลูกค่ะ ปลูกประดับบ้าน เป็นไม้สิริมงคล ประดับบ้านไว้ และก็ให้ความร่มรื่น สวยงามในสายตา นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกหน่อขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาต้นนี้แตกหน่อแล้วได้ลูกแล้ว จนไม่มีดินเลยนะ หญ้าเขาจะเน่าป่วยหมดแล้ว เห็นเขาสบายดีเขาสวยธรรมชาติก็เลย ไม่ได้เอาดินมาใส่ วันนี้ต้องใส่ ใส่ปุ๋ยพิเศษให้เขาก็หน่อย เดี๋ยวเขาก็แตะลูกใหญ่กอใหญ่ขึ้นมา นี่ค่ะ ฮกหลงอันนี้ปลูกใหม่ ใส่มะเฟืองลงไปเลย มีทั้งมะเฟืองสด มีทั้งมะเฟืองแห้ง มีทั้งใบมะเฟือง สวยๆขึ้นมานะ จะเอาไปโชว์ อยากสวย ถ้าใครสวยก็จะไปโชว์ไว้หน้าบ้าน ใครไม่สวยก็อยู่หลังบ้าน ค่ะ บำรุงไป อืดต้นนี้ก็มีต้นมะนาวมาปลูกมาเกิดขึ้นด้วย เพราะว่าน้ำมะนาว ก็ เอามาใส่กับน้ำมวก น้ำชาวข้าวอ่ะ ถ้าวันไหนขยัน ขยันเก็บน้ำซาวข้าวแล้วก็ เอามาลด ถ้าครั้งไหน ยุ่งยากทำอย่างอื่นก็ไม่